ผู้ใดบอกเรื่องสวนบ่อยากเว้านำพุ่นล่ะไปหนึ่งแท่นไข่รถ
กำลัง
สะเทือนทุกวงการเลยเดะพ่อ
อืม
ตายเบิดถ้าเบิ่งรถ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผม เพิ่นจะมีที่เด็ดคือยังงวดว่างหันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้1991ให้ล่างขึ้นบนเด้อครับผม แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นจะมีพิเศษให้สิเป็นจังไดเดี๋ยวไปรับชมกันเด้อครับผมสำหรับเลขแนวทางของพ่อเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะก่อนไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อเซียนหนองคายแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญส่งต่อให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ไปเบิ่งไปรับชมนำกันเลยครับผมกับแนวทางของพ่อเซียนหนองคายครับผม พ่อครับ
ฮัลโหล
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผม
ครับครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
งวดนี้เอาให้ปังๆเด้อว่างหันนี่19ผู้เดียวแต่ว่าบอกไปแล้ว
<laughs> คัก
โอ้
นั่นล่ะ
คักอีหลีเด้
บอกบ่แม่นเนาะบอกบ่แม่น
โอ้เพิ่นยังมี19โคกโมกอยู่
เน้นคักๆเลยแหละ
งวดนี้ล่ะได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วล่ะ
โอ
โอ้ครับผ้มขอบคุณหลายๆเด้อ คือได้ยินข่าวว่าไม่ต้องพูดเยอะบ่ครับผม
เนาะ เออบ่ต้องพูดเยอะเก็บคอ
โอ
โอ้โห้ คักว่าบาทนี่พี่น้อง
อักเอาอย่างเดียว
มันจะ
ให้เขาเจ้าโม้ไปโลดผู้ใดสิโม้จังได๋ก็อย่า
ครับ
<laughs>
เฮ็ดเป็นแขนโลดจังได๋ก็มีเฮ
ครับผม เอามี
ต่อก็กลับไปนำแหน่เด้อครับบ่ใช่ว่าบ่บอกปาก
แม่นอยู่
ครับ
บ่แม่นบอกแต่โตตรงก็ไปโดดซักแต่ต่ออยู่หั่น
<laughs>
ต้องครอบต้อง อันกันไว้ทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่ามันสิได้แล้วเอามันได้ตัว
ชั่วโมงนี่ แม่นอยู่ครับผมมันสิหลุดมือ
แม่น
บางเที่ยอั่น พี่น้อง FC เพิ่นฟังเซียนเดะ ล่างก็คือล่างห้ามกลับก็คือห้ามกลับ
ครับ
อันน่ะครับบ่ประมาทครับบ่ประมาท
อืม
เพราะว่าเลขมันมาทางนี้แล้วก็เอาให้มันได้
ครับ
คิดว่าบ่พลาดอยู่ดอก
ยังว่าอยู่พ่ออันแต่ว่าพี่น้อง FC มาถามนำเชียหลายติ
ครับ
คืองวดนี้คือนานไปตามโค้งสุดท้ายพ่อเซียนหนองคายกับแม่น้องบัวแท้
ไล่เต็มไปแล้ว
โอ
โอ้
้
ไล่เต็มไปเลยเขียวอากลากเลย
โอ้มันจะเก่าเก่าเก่าเด้ครับ
<laughs> มันตอบบ่หมด
โต
อัน
โอ้ตอบจนมือหนี
โอ้โอ้
อันแต่ว่าเข้าเรื่องเด้อบาดนี้ <laughs> อันวิ่งบนรางยังคือเก่าบ่ครับผม
อืม
วิ่งบนล่างอ่ะเพราะว่าบ่เอาบ่ต้องไปเน้นเพื่อที่เสียโอกาส
ครับ ตัวเก่าบ่พอ
เอากันเล ขโตมันมีจะมีตัว เดี๋ยวว่าเอาไม้หลด
อันพอเฉพาะเลขวิ่ง
ตัวเลข อันนั้นตัวนี้มันที่บ่มีนี่คือจับคู่ไปเลยนะให้เน้น
โอ้จับ
ให้เรียนไปเลยนะ
ให้เล่นไปเลยบ่ครับผม คลิปนี้
คือเอาเลขมันรวมโลกไปที่ว่ามันหนาที่บ้านนะ
ครับผมบนล่างเด้อครับพี่น้อง
อ๋อเพิ่นเอาตัวหัวกะทิมาเลย
บนละ
ครับ
เอา3 สูตร 4 สูตรคาดออกมาแล้ว
ถ้าพี่น้องบ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นวิ่งตัวใดหรือว่าจั่งใดหรือว่าเลขตารางกลับไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อครับผม
อืม
คลิปนี้สิเป็นสรุปแล้วก็จับให้เลยครับพี่น้อง สองตัวเขียนๆ
ถ้ามันเขาเจ้าซาใจมันก็หากับหัวกันละก็เน้นหัวกันละก็จังซั่นก็ได้คือกัน
โอ้เน้นหก
ก็สิมันก็สิเลขหมวดนั่นล่ะแต่ว่าเอาตัวอื่นมาเกี่ยมนำเมียสูตรอื่นมาเกี่ยมนำเมีย
ครับผม
อืม
เอาแต่หัวกะทิออกมา
หัวกะทิออกมา คั่นหัวกะทิมันๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาตั้ง
ครับ
61
61
63นี่แหละตัวลืมอ่ะ
63
67
67
มันรักเก้ากับ94 95
94 95
ตัวนี้บ่คือหมู่ตัว30นี่กันแม่เนี่ย
30
นั่นล่ะก็นั่นล่ะ
ตัวเลื่อมก็คือ63บ่ครับ
แม่นตัวเน้นเจ้าของสักเดือน
มันมีปัญหาแล้วเด้อตัวนี้บาดนี้
ลืมยังว่า
โอ้ แสดงว่าบ่ธรรมดาละ63นี่
โอ้
ติดใจไปเลย6 63กับ67
63กับ67เด้อครับผม
มีตัวใดนำเลย
ใส่หมดแม็กเลยบ่ครับ
บนล่าง
บนรางเด้อครับพี่น้อง
มันจะคือ19นั่นล่ะ
มันโอ้ชัดเจนขนาดเลยครับผม19ผู้เดียวเลยนี่ <laughs> เน้นด้วย
นะถ้ามันบ่ออกกัน63มันก็จะออก67
<laughs> ครับ
แต่ว่าเขาเรื่องนี้ทั้งนั้นมันก็ซื้อ
ซื้อหมด
ติดไปเบิดล่ะแต่เขาเน้นเอาจ่อเอา
ครับแม่นอยู่ เจาะเอา
บ่แม่นว่าบอกตัวนี่แต่นำตัวเดียว
กลับพร้อมเด้อครับผม
เพื่อสิเสียโอกาสครับพ่อ
กลับด้วย63 67 36 76
อันเลขกัน03เนี่ยมันเป็นเลขกันผีบอกว่าให้เจ้าอยากได้บ้านนะครับ
โอ้
ก็เลยเอามาใส่มันเลยบ่คือหมู่ มาเข้าฝันเนี่ยมาเข้าอันฝันนั่นไทบ้านลูกหลานเพิ่นนะ
ครับ
ว่า อยากได้เฮียนว่าซั่น
อยากได้เฮียน
หามันเฮียนเขาจนว่า เอาผ้าไปฟ้องเอาบุญ
โอ้
ยักหามันเมียน
อยู่แถวอันหม้องพ่ออยู่นี่บ่
อยู่แถว ข้างห้องแถวนี้
โอ้ เพิ่นว่ามาเลยบ่30นี่
เออเพิ่นก็บอกสามตัวพันละแต่ว่า เลยตัดเอาแค่สองตัว
ฮะ
เพิ่นบอกสามตัวแล้วว่าตัดเอาสองตัว
สามตัว ครับ
เพิ่นบอก030ก็เลยตัดเอา
<laughs>
แค่ เอาแค่30นี่แหละ
เพิ่นบอก030นี่ครับ
เออ
อันนี้พิเศษเด้อครับพี่น้อง พิเศษเลขผีบอกเด้อครับผม
เฮาก็บ่อยากเอามาหลายก็เฮาก็เขียนลงไปใน
ครับ
เลขสรุปโค้งสุดท้ายก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อพิจารณาเอา
ครับผม ก็เป็นเลขพิเศษมาให้เด้อครับผมบ่แม่นเลขคำนวณพอ30นี่
เบิ่งมันบ่คือหมู่ไปหยัง
แม่นอยู่ครับผม
หาเมียนอยู่ดอก
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียนที่ เก่งอีกท่านหนึ่งเด้อครับผมพอเซียนหนองคายนี่เลขเพิ่นนี่ ส่วนมากจะ วิ่งนี่บ่รู้ว่าเขามาจากงวดแล้วนับบ่ถ้วนเด้อครับผม
เอาตลอด
ครับ
วิ่งก็วิ่งไปโลดบ่เอามาพลาดดอก
ครับ
นั่น
วิ่งก็วิ่งไปเลยหก
หกติ
แต่ว่ายัง
หก
บ่ฟิกว่าบนว่าล่างแต่ว่าต้องมี
อืม
ครับ ต้องมีหกงวดนี้
อย่าลืมว่าเลขวิ่งพอไปบนหางวดแล้วเดะ
ไปบนหางวดแล้วบ่น้ำเชื่อเฮ็ดสถิติไว้พร้อมเด้อพ่อ
แม่น นี่งวดที่7นี่มันสิไปล่างหรือบนนี่
แต่ว่างวดนี้ย่านทั้งล่างทั้งบนอยู่น้ำเชื่อ
<laughs> มาตัว
มันเสียวเลยเดะพ่อคันว่ามันหางวดปานใดนี่
ทั้งบนนี่ทั้งบนเนี่ยอาจจะเป็น6 7ข้างล่างอาจจะเป็น6 1สิก็ได้
หกบนหกล่าง
อืม
เออมันหกบนหกล่าง
หกบนหกล่าง
เอ้า
ผู้ใดบอกเรื่องสวนบ่อยากเว้านำบุญล่ะ
กำลังสนไปไว้ไสสินี่กำลังสิเว้าอยู่
นึก
บ่
พ่อ
เอาไปหนึ่งแท่นไข่รถ
โอ้
หนึ่งจังไดนี่ผีบอกอยู่นี่เด้30นี่
เออก็บ่ ก็คือว่าดีก็จะส่วนดีแต่ว่าพ่อบ่มัก
<laughs>
สำนวนกับส่วนคำนวณเนาะพ่อ
เออบ่เอาแต่ว่าก็ติดไว้อันละมันบ่ให้ซื้อได้ก็ซื้ออันละแต่ว่าบ่มักซื่อ
ป๊าดพ่อศูนย์นี่มัน งวดนี้นี่
ทุก
สะเทือนทุกวงการเลยเดะพ่อ
ตายเบิดถ้าเบิ่งโลด
โอ้ โอ้น้ำเชี่ยอยากหัวนะคะท่านผู้ชมบัดนี้
บ่มี
ตายอักลากถ้าเบิ่งโลด
บ่มีหม้องให้ลงเลยบ่พ่อ
บ่
ให้ลงแทรกกลางแทรกใดก็บ่ให้ลงเลยบ่
เออบ่
แม่มบาดนี้
ตัว
คันพ่อเซียนหนองคายเอาอยู่ศูนย์กันตามความปากเพิ่นนี่โอ้โหโห
เอาเพิ่นบอกเลยเด้ว่าศูนย์บ่มี
เพิ่น
โอ้บ่แม่นข้อยสิไปนำพ่อเซียนหนองคายแล้ว
เริ่มเบาใจจักหน่อยแล้ว
โอ้ยก็อย่าไปเสียเว้าซื่อๆอย่าไปเสียหลายก็เว้าซื่อว่าตามสูตรมันบ่มีนะ
อื
ตามศูนย์บ่มี
ม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่พ้อบ่ครับผม
เว้า เอ้ยบ่พอดอก
โอ
เอาไปหลาย
ตามสูตร
้
หานบ่แม่นนะมันสินั่นสิอายเพิ่น
เออ
มันก็เว้าแค่ของเฮานี่แหละเฮาบ่มักเฮาบ่มัก
ก็เว้า ครับตามสูตรแม่น ตามแนวทาง
อืม
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มี
คันว่าเป็นพ่อนี่คันศูนย์นี่เตะเข้าป่าเลยเห็นบ่
ไว้ตามใจบ่เอามาใส่นั่นล่ะ
โอ้
ใส่หยัง
30นั่นถือว่า พิเศษคักเติบได้ถึงเอามาใส่นี่
พ่อ
คันวันหนึ่งสิคืออยู่
6นี่ มั่นใจคักเนาะพ่อเนาะ
ไว้เฮ็ดสูตรได้ก็บ่มีศูนย์เสียเนาะ
อะ
ติดแต่6ติพ่อ
อืม
ติดแต่หก
โอ้ครับผม
เอา
ไว้นับไปโลด5 6 7เนี่ย
5 6 7
เล ขมันอยู่ประมาณนี้5 6 7เนี่ย
อ๋อ
งวดนี้เอาให้มันได้เฮ็ดเฮียนเฮ็ดการเด้อ
แม่นอยู่พ่อ
ครับโอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
สาธุ
ซื้อไปโลดตัวบ้านน่ะตัวเนี้ยน่ะเอามันได้จักเสียน
สาธุ ครับ
ค่ะ
6367นี่เด้อครับพี่น้องตัวเน้น
เนียนเลย เดี๋ยวเลขออกมาก็สิขั้นเขียวนำเนี้ยแต่ว่าบ่เว้าหลายเอาได้ก็ได้
อืม
ครับผม เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับ
ครับ อันอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผม ก็งวดนี้ก็ได้เฮกัน
ครับครับครับ
แม่น
ครับลองเบิ่งลองเบิ่งเอา
เลข งวดนี้ ครับผม เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดี
มัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมตัวเลขแนวทางกับ เป็นตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเซียนใดเพิ่นก็ มีแนวทางของเพิ่นของพอเซียนหนองคายก็ถือว่าแม่นคือกันเด้อครับผมแนวทางของเพิ่นก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมโค้งสรุปโค้งสุดท้ายก็ตามมาให้พี่น้อง FC ที่ขอมาแล้วเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องงวดวันที่2พฤษภาคม65สุโขสุคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ